ดูดูเป้าอยู่ขวากระสุนออกซ้าย อันนี้เป้าอยู่ซ้ายกระสุนออกขวา <laughs> โอ้ยจะยิงเครื่องบินยังไงดีวะเนี่ยมุมยิงมันต่ำมากอ้าวเครื่องบินชนกัน <laughs> นี่ไงจังหวะยิง เดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะยิงอืไม่โดนไม่โดน แต่ตั้งชื่อคันนี้ว่าอะไรดี ผมขอคนละหนึ่งคอมเมนต์แล้วกันนะ ตั้งชื่อว่าไอ้คันนี้เนี่ย ว่ามันชื่ออะไรเนี่ยครับ ฉันยืนตกปลาอยู่ริมตาลิ่ง แปลกใจจริงๆปลาไม่กินเหยื่อ โลโลโตโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยามาตั้มเช่นกับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม GTA ห้า กันอีกแล้ว พบกับเทรเวอร์คนเดิมเออว่าแต่ ช่างอั๋น ช่างอั๋นพาผมมาทำไมที่นี่เนี่ยอ้าวก็เห็นบอกว่าอยากได้รถเจ๋งๆไม่ใช่เหรอเดี๋ยวฉันจะพานายไปดูรถเจ๋งๆแต่ว่ามันต้องเข้าไปในค่ายทหารนะนะนายจะไปไหมล่ะแล้วเราจะไม่โดนสอยกันเหรอช่างอั๋นเฮ้ยฉันพอจะมีวิธีอยู่โอเคงั้นไปกันเลยมาเดี๋ยวเราจะไปดูซิว่าช่างอั๋นมีรถอะไรเจ๋งๆมาให้เราอีกแล้วนะครับวันนี้ ไปเดี๋ยวเราจะไปกันที่ค่ายทหารนะครับซึ่งค่ายทหารเราจะต้องไปตรงนี้นะครับผม เข้าไปสะพานตรงนี้นะครับ อ่าเลยเลยปั๊มไปนิดนึงนะครับผม ไปไปไปดูซิว่า รถที่ช่างอั๋นจะพาไปดูนั่นเป็นรถอย่างไรนะครับทำไมถึงไปจอดในค่ายทหารนะครับ อ่าเดี๋ยวดูซิว่าเราจะเอามันออกมาได้ไหมนะเอามาขับได้หรือเปล่านะครับผมนะใครดูหน้าปกก็น่าจะรู้แล้วนะว่ามันเป็นรถอะไร <laughs> มันเป็นรถที่แบบว่าถึกทนนะครับผมอารมณ์คล้ายๆรถถัง นะมันคือรถถังสมัยใหม่หรือเปล่าเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ มีสะพานเดียวนะตรงนี้ ขับเข้ามาเลยนะแล้วเราก็จะเจอค่ายทหารนะครับเราจะเจอทหารถือปืนอยู่นะ แล้วก็เขาก็จะเปิดประตูให้เรานะครับแต่ถ้าเขาไม่เปิดเราก็
Leave the area now!
เเขาบอกว่าให้ออกจากบริเวณนี้เดี๋ยวนี้นะครับผม แต่ผมจ่ายตังค์ให้แล้วเขาไม่ทำอะไรเราหรอกนะครับผม จ่ายค่าสวยจ่ายค่าสวย <laughs> ช่างอันจ่ายค่าสวยไปแล้วนะครับผมเขาไม่ยิงเรานะแล้วก็ปล่อยให้เราเข้ามาข้างในนะฮะนี่ในนี้ก็จะมีทหารเต็มไปหมดเลยนะฮะดูทหารถือปืนด้วยนะครับ น่ากลัวมากมายแต่ถ้าเราทำตัวดีๆนะถ้าทำตัวดีๆก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับผม แต่ถ้าเราไปถือปืนถือปืนเมื่อไหร่นะเอาละเรียบร้อยแน่นอนนะครับ อ่านี่คือวิธีการเข้าค่ายทหารแบบ แบบปลอดภัยนะครับ <laughs> เอ้ยทหารกำลังเดินสวนสนามอยู่เลย เออเราต้องขับช้าหน่อยขับช้าหน่อย อ้าวทหารเขาเต็มเลยว่ะนะเครื่องบินรบก็มีนะฮะ โอ้เฮลิคอปเตอร์ก็มา ติดอาวุธเต็มไปหมดเลยนะครับผม โอ้คุยอะไรกันก็ไม่รู้นะ อ่ะเดี๋ยวเราจะขับให้เข้าไปตรงนี้ครับที่โกดังแห่งนี้นะฮะ เดี๋ยวเอารถจอดตรงนี้ดีกว่าเอารถจอดแอบๆไว้ เออ นะ จะได้ไม่มีใครเห็น <laughs> แอบไว้ไหนช่างอั๋นมันอยู่ไหนอะ ข้างในไอเทเวอร์เดี๋ยวขวาอ๋อได้เลยโอ้ยทุกคน รถอะไรวะเนี่ย โคตรเจ๋งนะครับผมโดยเฉพาะสีแดงนะฮะ สีแดงตัดดำดูดุมากนะครับผมและนี่ก็คือรถนะครับผมหุ้มเกราะนะฮะ โอ้ สวยมากนะครับผม ดูแบบ เหมือนเป็นรถแห่งอนาคตเลยนะฮะ ว้าวเป็นรถหุ้มเกราะแปดล้อนะครับผม แปดล้อแล้วก็มีปืนอยู่ข้างบนนะฮะทุกคน สังเกตว่ามันมีปืนอยู่ข้างบนสองอันนะครับผมนี่เป็นปืนแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังเหมือนจะเป็นที่ยิงจรวดมั้ง อารมณ์เหมือนที่ยิงจรวดมากกว่านะเออ ฟิวฟ้าวว่ะทุกคนและเป็นที่ยิงจรวดแบบหมุนได้นะ หมุนได้ยิงได้ทุกทิศทางนะครับผม โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว และสีแดงแบบนี้ผมว่าน่าน่าจะเปลี่ยนสีได้นะคิดว่านะครับ อ่าคันนี้ก็มีชื่อว่า MIKE Armor นะครับผมนะ นี่นั่งได้กี่คนเนี่ยสอง สี่ หก แปดนั่งได้แปดคนนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเปิดประตูดูก่อนนะ ใช้ เมนู custom นะครับแล้วก็ไปที่ door นะฮะนี่ข้างหน้าเปิดฝาขึ้นนะครับผม ไอ้ยาเฟี้ยวฟ้าวได้ทำไมปืนมันห้อยอย่างนั้นนะ เอ้า ปืนมันห้อยเฉยเลย <laughs> เป็นเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แน่นอนครับเข้าด้านข้างรถตรงนี้ก็ได้นะฮะทุกคน เออเข้าด้านข้างรถนะครับแล้วก็ไปนั่งประจำที่ได้เลยนะฮะ คือแต่ละที่เขาก็จะมีจอคอมพิวเตอร์นะครับ คอยควบคุมนะเฮ้ยเจ๋งว่ะ เฟี้ยวฟ้าวอ่ะทุกคน พวงมาลัยสามก้านซิ่งซะด้วยนะครับผมอ่า อย่างเท่อย่างเท่นะครับผม อ่ามีปุ่มสปงสตาร์ทนะครับผมปุ่มน้ำปุ่มอะไรต่างๆนานานะปุ่มควบคุมเนี่ยดูระดับน้ำ ระดับอุณหภูมิต่างๆนะ เออนั่งได้แปดคนนะครับ แปดคนนี้ก็จะมาคอยควบคุมคอมพิวเตอร์ตรงนี้ใช่ไหม อ่าเป็นไงอย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยวประตูหลังตรงนี้ก็เปิดได้นะครับผม นี่เปิดปิดกันประมาณนี้เลยนะ เป็นรถหุ้มเกราะนะครับบอกเลยว่าชนแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ ผมว่าเกราะน่าจะแน่นอยู่นะครับผม แล้วก็ล้อนี่ก็เป็นล้อเหมือนเป็นล้อรถธรรมดานะทุกคน ดูโช้คนี่ดูโช้คเป็นโช้คคู่ด้วยนะครับผม เป็นโช้คคู่ขับเคลื่อนแปดล้อนะฮะ เป็น double wishbone นะฮะ แล้วก็เป็นโช้คคู่โอ้โห เฟี้ยวฟ้าวจัดๆด้านหน้าเหมือนกันปะ ด้านหน้าเหมือนกันนะครับ ล้อนี่เป็นล้อที่ใหญ่มากนะครับอารมณ์เหมือนเป็นล้อรถบรรทุกเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเปิดอะไรได้อีกนะทุกคน แต่ว่า มันไม่มีอะไรให้เราเปิดแล้วอะ อ่ามีอะไรไหมเอ็กต้าเอ็กต้าก็ไม่มีนะครับผม ผมคิดว่ามันน่าจะไม่มีอะไรเปิดแล้วหรอมั้ง เจ๋งดีฮะรถคันนี้นี่มีไฟตรงนี้ด้วยนะครับ ไฟส่องสว่างนะ แล้วก็รถแบบว่าอารมณ์ประมาณเหมือนแบบทำมาไว้เพื่อแบบ ชนน่ะ ชนโดยเฉพาะอ่ะ ชนกระตุ้มตามอะไรแบบเนี้ยนะ น่าจะมันดีว่ะ นี่ถ้าเราขึ้นไปบนรถนี่ผมว่าติดห้าดาวแน่เลยนะ <laughs> แน่นอนแน่นอน เอ๊ะข้างบนนี่ข้างบนนี้เข้าได้หรือเปล่า ผมว่าน่าจะเข้าได้นะทุกคนนะ แบบว่าโผล่โผล่ออกมาจากตรงนี้เนาะ จากประตูนี้มาซ่อมปืนไง เผื่อปืนติดลมติดลมว่างั้น <laughs> ทุยเผื่อปืนมันติดขัดนะครับ ก็เราก็มาซ่อมตรงนี้ได้นะ เออเขาท่าดีนะครับ นะติด missile ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นติดปืนกลด้วยนะ ยิงกันมันเลยครับแบบนี้ โอ้โห สีแดงนะครับ มันเปลี่ยนสีได้ป่าวะทุกคน ผมว่ามันน่าจะเปลี่ยนสีได้นะ ไปที่ primary นะครับผม นี่ อยากได้สีอะไรครับ มีหมดนะครับผม โอ้โห สีเขียว สีแดง สีเหลือง เฮ้ย ผมว่าสีเหลืองสวยว่ะ เฮ้ย สีเหลืองสวยกว่า นี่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  สีเหลืองมันดูแบบ พอดีรถเลยอ่ะ มัน มันลงตัวมากนะฮะ นี่เราเปลี่ยนล้อได้ป่าวะ <laughs> ถ้า ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนล้อแล้วมันเป็นรถ รถซิ่งทำไง <laughs> ลองดูไหมทุกคน นี่ เปลี่ยนล้อเป็นรถซิ่งได้นะครับผม ไหนลองใส่ ที อี สามเจ็ดดิ <laughs> ใส่ได้อะทุกคน เป็น ที อี สามเจ็ดนะฮะ แล้วดูมีดิสเบรกด้วยเห็นไหม โอ้โห เฮ้ย เข้าท่าว่ะ แต่ผมว่าล้อ อ้าว อ่า เกมพังเลย เมนยูพังทุกคน อ้าว เมนยูเสียครับ พังไปแล้ว <laughs> ต้องเข้าเกมใหม่เลยฮะทุกคนฮะ ไงละเทเวอร์ถูกใจหรือเปล่า อุ้ยถูกใจมากเลยช่างอัน แบบนี้ผมต้องไปลองแล้ว เออ ถ้าแกไปลองแล้วก็ตัวใครตัวมันนะ ฉันกลับก่อนละ เอ้าทำไมอะช่างอัน ฉันไม่ไปกับแกหรอก แกขับรถห่วยแตก โอเคครับ ช่างอันไม่ไปกับเรา ถ้าเราไปคนเดียวก็ได้นะครับผม มาเดี๋ยวเราขึ้นรถเลยนะฮะทุกคน ไหนมันขึ้นทางไหนวะ อ๋อ มันขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ เอ้าขึ้นง่ายเกิน <laughs> ขึ้นง่ายเกินทุกคน อุ้ย เสียงรถ อุ้ย เสียงรถใช้ได้ นี่ ท่อออกด้านหลังเนี่ยครับผม นี่มีควันอยู่เนี่ยฮะ โอ้ เอาเรื่องจัด อืม อันนี้ยังไม่ติดดาวนะครับผม คือถ้าติดดาวนี่ เรียบร้อยเลยนะ มาทั้งกองทัพแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเราจะลอง ลองอาวุธก่อนนะครับ อันนี้เป็นปืนกล อ่า ปืนกลก็ด้านหน้านะครับผม สามารถเล็งได้ยิงได้นะ แล้วก็มี missile นะครับ missile ก็จะเป็นกระบอกหลังนะครับผม น่าจะสามารถล็อกเป้าได้นะ คิดว่านะครับ แล้วก็มียิงแบบไม่ล็อกเป้าด้วยนะฮะ นี่ ด้านหลังยิง missile ด้านหน้ายิง minigun นะครับผม อ่ะ ผมว่าเราเริ่มขับเลยดีกว่าทุกคน ไป เอาออกไปลุยหน่อย มาครับ ไหนขอลองยิงหน่อยดิ อุ้ย อุ้ย ปืน ศูนย์เล็งไม่ค่อย ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ทุกคน <laughs> อาจจะต้องยิงเบี้ยวๆหน่อยนะครับผม เนื่องจากศูนย์มันไม่ค่อยตรงนะฮะ โอ้โหติดดาวนะครับผมทุกคน เอาเรื่องจัดจัดเอาเรื่องจัดจัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองความเร็วรถก่อนนะครับผม อ่าความเร็วรถอยู่ที่ประมาณ ร้อยนิดๆนะครับผม ประมาณร้อยนิดๆนะถือว่าแรงอยู่นะสำหรับรถที่มันดูท่าจะทรงหนักขนาดนี้นะครับผม จริงๆมันแต่งเครื่องได้นะแต่ผมลองแต่งเครื่องดูก่อนนะ Engine เวลสี่นะครับผมแต่งเบรกใหม่นะแล้วก็แต่ง เฟืองเกียร์ใหม่นะครับปรับโช้คใหม่นะแล้วก็ปรับความแข็งแรงของรถเพิ่มขึ้นนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ใส่เทอร์โบให้รถด้วยนะครับแล้วก็ปรับความเร็วสูงสุดให้มันไม่มีขีดจำกัดเพิ่ม torque สักสามนะครับเพิ่มแรงม้าสักห้าแล้วกันเออมันจะได้แรงขึ้นนะครับผม ดูเป็นไง อ่าวิ่งดีกว่าเดิมนะครับล้อฟรีเลยนะครับผมรอบนี้ อ่าผมว่าเท่านี้ก็น่าจะขับสนุกแล้วนะครับผมสังเกตว่าเวลาเราเลี้ยวนะครับล้อมันเลี้ยวทั้งทั้งแปดล้อเลยนะทุกคนเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ล้อมันขยับทั้งแปดล้อเลยนะครับเวลาเลี้ยวผมว่ามุม มุมเลี้ยวหรือว่าวงเลี้ยวมันก็จะน่าจะสั้นดีนะครับผมเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น missile นะครับผม missile ล็อกเป้าล็อกล็อกล็อกยังไงอะ อ้าวมันล็อกเป้าไงวะเนี่ย <laughs> มันไม่เห็นจะล็อกเป้าเลย ยิงเลย ล็อกเป้าล็อกเป้าล็อกเป้าอย่างไร ผมไม่แน่ใจว่ามันกดมันกดล็อกเป้ายังไงวะ แต่มันยิงอย่างนี้ได้นะครับผม อ่าถ้าเป็น missile แบบไม่ล็อกเป้าล่ะ ไม่ล็อกเป้าก็ยิงได้โอ้โหระเบิดไปเลยครับ ไหนมาลองหน่อยสิ ใครอยากจะเป็นตัวแทนหมู่บ้าน โป้ง ระเบิดไปดีครับผมโอ้โหพี่อัดยิงแม่นมากขับรถมาแบบนี้ก็ยิงตูมเรียบร้อย <laughs> โคตรโหด โหดจัดประหลัดบอกแล้วถ้าเราเอารถไปชนเราเป็นไง เอารถไปชนเลยโอ้โหชนทีเดียวกระเด็นนะครับผม รถเรานี่โมเมนตัมเยอะอยู่นะทุกคนน่าจะหนักหลายตันอยู่นะครับ เอาเรื่องเอาเรื่องไหนไหนผมอยากเจอรถถังแล้วอะรถถังอยู่ไหนอะ เหมือนรถถังจะยังไม่ออกนะครับเพราะว่าตอนนี้สี่ดาวอยู่นะเหมือนรถถังจะออกตอนประมาณห้าดาวนะครับ อ่าขอยิงปืนเล่นหน่อยดิ รู้สึกว่าเป้ามันไม่ตรงนะครับเราต้องยิงแบบเอียงๆนิดนึงนะครับทุกคน เนี่ยเอียงๆนิดนึงนะครับ เฮ้ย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  ใครยิงเราใครยิงเรา ใครยิงวะใครยิงวะ นี่แน่ยิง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  อุ้ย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 รถถังมารถถังมา รถถังมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ว่าก็ว่าก็ว่าใครยิงก็ว่าใครยิงก็ว่าใครยิง อุ้ย ไอ จรวดเรา นานมากกว่าจะกว่าจะ reload กว่าจะ reload นานมากทุกคน ขออนุญาตตั้งเป้าตั้งเป้าว่างั้นตั้งหลัก แล้วก็ยิงตูม อุ้ยมัน reload มัน reload นานมากอะ่ะ ยิงอีกนัดนึงอุ้ยสี่นัดแล้วยังไม่ตายอีก ไม่เป็นไรเกาะเราก็แกร่งเหมือนกัน นี่แน่นี่แน่ ยิง ยิงโอ้โห อุ้ยมันโหดว่ะ มันยิงโหดมากมันยิงโหดมากเดี๋ยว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  โอ้ยเรายิงไม่โดน ผมว่าปืนปืนเรามันง่อยไปหน่อยอะ <laughs> รถถังมาแล้วโอ้ยรถถังมาแล้วโอ้โหผมโดนยิงรัวๆเลยว่ะ ผมยิงใส่มันแต่ว่ามันไม่เป็นไรเลยอะ มาดิ มาดิระเบิดไป ไม่ระเบิดอีกโอ้โห รถเราตอนนี้ไฟไหม้แล้วนะครับผม ตอนนี้ไฟไหม้รถแล้ว จรวดเราอะจรวดเรามันค่อนข้างที่จะ damage น้อยนะครับผม ผมยิงไปเยอะแล้วอะแต่มันยังไม่พังเลยอะ โอ้โห รถคันเล็กๆมาชนเราที่กระเด็นหมดอะ ไป ยิงมัน ชนเลยได้ไหม ชนรถถังเลยดีกว่าเออเออให้มันยิงกันเอง ให้มันยิงกันเองหน่อยดิมาดิ มาดิเออมาดิครับมาดิครับ เออเออนั่นแหละให้มันยิงกันเอง เราไม่ต้องไปยิงนะให้มันยิงกันเองไป มาครับ หลอนๆหน่อยนะหลอนๆหน่อยนะ ชนเลยเออชนเลยเอออย่างนั้นแหละคว่ำไปดิคว่ำไปคว่ำไป มามาเอานี่ไปกิน ดัน ดันเลยครับ นี่แน่นี่แน่ เอานี่ไปกินนี่ครับเอาระเบิดเอง <laughs> ส่วนใหญ่รถถังจะตายเพราะว่ายิงยิงโดนตัวเองนะทุกคน ไหนเมื่อกี้ผมเห็นมีเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์อยู่ไหนวะ จะสอยเฮลิคอปเตอร์สักหน่อยมาแล้วมาแล้วโจทย์เรามาแล้วตูมกระเด็นครับผม กระเด็นหมดอะ โอ้รถเรานี่โคตรแข็งแกร่ง แข็งแกร่งจัดๆนะครับผม ผมว่าผมเพิ่ม torque เพิ่มอะไรมันเยอะไปเวลามันเลี้ยวมันเลี้ยวไม่ค่อยได้วะ ไหนวะ นี่ไงเฮลิคอปเตอร์มาแล้ว เฮลิคอปเตอร์มาแล้วตูมตามไป อยู่ไหนอยู่ไหนมุมยิงไม่พอมุมยิงไม่พอ ล่วงมาหน่อยล่วงมาหน่อยอือหือต้องเปลี่ยนปืนครับ เอาเป็นปืนนี้เลยปืนกล ยิงไม่ถึงมุมต่ำเกิน เอานี่ไป เอานี่ไป ล่วงล่วงไหม ล่วงไหม ล่วงดิครับ เรียบร้อยเฮลิคอปเตอร์ล่วงแล้วครับผม ล่วงลงมาตูมเรียบร้อย ใครไปยิงวะใครไปยิงวะ ยิงใส่รถก็ได้ ปืนเราได้อยู่ อ่าเอ้ยรถถังรถถัง ถังมา รถถังมาแลกกันตรงนี้เลยมามาดิ มาดิ reload ช้าหน่อยนะ reload ช้าหน่อยนะ เอามาตาต่อตาฟันต่อฟัน <laughs> มาดิ ยิงกูกูไม่เป็นไรเว้ยเออแตกไปนะครับผม เอาดิไปกินอ้าว เดี๋ยวเปลี่ยน missile ก่อนเปลี่ยน missile ก่อน มุมยิงไม่มี เออระเบิดไปดีครับ ยิงอยู่ได้ ชนซะเลย ผมว่าเจ๋งอยู่นะคันนี้นะครับแต่ว่าปืนมันยิงไม่ตรงนะครับแล้วก็ missile reload ช้ามากนะครับ reload ช้าแบบนี้ผมว่าเสียเปรียบคู่คู่แข่งนะถ้าเกิดว่าไปเจอกันแบบข้างนอกนี่ผมว่าน่าจะน่าจะแพ้เขานะครับถ้าไปเจอรถที่มัน reload ไวกว่าอย่างเงี้ยอย่างเจอรถถังลุมอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าไม่เปิดโหมดอมตะไว้นะรับรองว่าเละแน่นอนนะครับระเบิดระเบิดตายก่อนนะครับโอ้เสียดายมากมัน reload ช้านิดนึงแต่ผมว่ามันน่าจะแก้สคริปต์ได้นะเพราะว่าจริงๆไอ้รถคันนี้ถ้าเกิดยังไม่ได้แก้สคริปต์เนี่ยมันยิงได้แค่ปืนไฟนะครับผมผมว่าปืนไฟมันกากเกินผมก็เลยไปแก้สคริปต์ให้มันยิง missile ได้นะแต่ว่า reload ช้ามากนะครับเดี๋ยวค่อยไปแก้แล้วกันนะใครแก้เป็นก็ลองไปแก้ดูนะครับผมไอ้ผมจะหนีจากที่นี่ยังไงดีอะมันมีวิธีหนีที่อื่นไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอุตส่าห์ขโมยรถเข้ามาได้แล้วเดี๋ยวเราต้องเอารถหนีก่อนไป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 ตรงนี้น่าจะออกได้อยู่ครับแล้วจังหวะนี้โอ เอ็ม จี วู้ฮู้ออกมาได้แล้วออกมาได้เรียบร้อยอ่ะไปกันต่อครับวิ่งออฟรถหนีไปฝั่งนู้นก่อนไปไปไปตรงนี้ลุยน้ำได้ไหมลุยได้ระดับหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าลุยมากกว่านี้ก็คงจะไม่ไหวนะฮะไปขึ้นไปเอาไต่ขึ้นได้ไหมเนี่ยไต่ได้ไหมเอาเหมือนจะไต่ได้แต่ไต่ไม่ได้ฮะเอาไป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 เครื่องบินมาแล้วจะหนีได้ไหมเนี่ยเครื่องบินมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเครื่องบินเจอเจอเจอเครื่องบินก่อนแน่เลยโอเคไปหนีตำรวจหนีตำรวจหนีขึ้นไปข้างบนนู่นเลยแล้วกันนะครับผมขึ้นเขาตำรวจมันจะหาเราไม่เจอเว้ยทุกคนยกเว้นเครื่องบินนะเดี๋ยวเราค่อยจัดการเครื่องบินทีหลังนะครับโอเคขึ้นไปบนยอดเขาก่อนอ่าเดี๋ยวเราค่อยจัดการเครื่องบินเครื่องบินมายิงไม่โดนอุ้ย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 มาแรงเกินมาแรงเกินมาแรงเกินโอ้ยจะยิงเครื่องบินยังไงดีวะเนี่ยมุมยิงมันต่ำมากอ้าวเครื่องบินชนกัน <laughs> นี่ไงจังหวะยิงเดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะยิงอือหือไม่โดนไม่โดนขออนุญาตขออนุญาตอืมยิงไม่โดนผมว่าต้องปืนต้องปืนอันนี้แล้วแหละปืนกลปืนกลอ่าปืนกลยิงก็ได้ระเบิดอยู่เหมือนกันลำนี้ล่ะลำนี้สอยสอยสอย ต่อยครับ ล่วงไหมล่วงไหม ล่วงไปแล้ว อ่าแค่นี้ก็น่าจะรอดทุกคน เราคอยเก็บเครื่องบินอย่างเดียวนะครับโอ้แต่ว่ามันจริงมันจริงเล่นยิงกับจรวดนี่มันเลยนะฮะ แต่แค่ปืนมัน ปืนมันอ่อนดอยไปนิดนึงนะครับ เออ เออ ไป นี่ชนรถตำรวจระเบิดนะครับ สุดยอดแต่ชนป้ายชนชนป้ายป้ายไม่เป็นไร ไปครับ เอารถหน่วยสว่านมากั้นเหรอชนหมดอ่ะบอกเลย มารถหน่วยสวาทก็มาดิครับ มาดิครับอ่ามาดิครับ เอารถมาตั้งไว้แบบนี้ก็ทำอะไรผมไม่ได้หรอกอ่าชนกระเด็นหมดนะฮะ ไปไปไป เฮ้ย พอแล้วมั้งตำรวจอ่ะผมว่าเยอะไปละ เยอะไปแล้วเริ่มนานแล้ว คันนี้ไม่เน้นหนีว่ะเน้น เน้นชนแหลกมากกว่านะครับ เออมันชนแหลกได้แบบมันดีอะ มาดิฮะตูมตูมโอ้โหโอ้โห โคตรโหด นี่ไม่ได้ยิงปืนเลยนะเนี่ย สุดยอดเฟี้ยวฟ้าจัดจัด อ่ะผมว่าพอที่นี้แหละตำรวจอะเริ่มเริ่มเบื่อตำรวจแล้ว <laughs> ไป เริ่มเบื่อตำรวจแล้ว ปิดดาวดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูเทสอ่าความแรงของรถบ้างดีกว่านะว่าความเร็วรถเนี่ยมันจะวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่าเดี๋ยวเรา teleport ไปที่ทางด่วนละกันเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันสักรอบหนึ่งนะครับผมว่าเจ้ารถคันนี้จะวิ่งได้เท่าไหร่นะฮะ เอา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  ไปไปเข้าเลนดีๆมา อันนี้ผมแต่งเครื่องเต็มเลยครับแล้วก็ปรับ torque สามปรับแรงม้าสามนะ ดูซิว่าวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่ อุ้ยสองร้อยอะทุกคน อย่างซิ่งอ่ะสองร้อยกว่านะครับผม แต่ว่าทางค่อนข้างที่จะมีรถเยอะ ทางรถเยอะไปหน่อยต้องชนว่ะ น่าระเบิดด้วย เดี๋ยวขอปิดรถก่อน ปิดรถปิดรถปิดรถโนคาไปอ่า เดี๋ยวเราลองวิ่งดูดีๆนะแบบไม่มีรถนะครับ โอเคสับสามมา สับสี่มา ร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบสองร้อยสับห้าต่อครับ สองร้อยกว่าครับทุกคน อ่ารถหนักขนาดนี้เนี่ยฮะเครื่องต้องแรงขนาดไหนถึงจะวิ่งสองร้อยได้นะ ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผม สองร้อยสามสิบถึงป่ะลงเนินไม่ถึงว่ะ ถึงสองร้อยยี่สิบแปดเท่านั้นเองนะครับผมแต่ถ้ายิงในตัดนี่ผมว่าไปได้อีก ในตัดพุ่งไปครับสามร้อยสี่สิบฮะ สามร้อยห้าสิบ โดยประมาณนะฮะ โอ้ โหแล้วหมาตัดหน้าเหยียบไปเต็มๆเลย
They're cute, but they're stupid.
โอ้ยขออโหสิกรรมด้วยเถิด โอ้ไม่ไม่ได้ตั้งใจชนนะแต่คือหมามันตัดหน้ามาพอดี ว้าวไอ้เหลืองของเราฮะโคตรถึกนะ จะตั้งชื่อคันนี้ว่าอะไรดีผมขอคนละหนึ่งคอมเมนต์แล้วกันนะตั้งชื่อว่าไอ้คันนี้เนี่ยว่ามันชื่ออะไรนะครับผมก็ตั้งชื่อไม่ออกเหมือนกัน <laughs> ว่ามันจะชื่ออะไรดี ถึก ทนแกร่งนะเออ ถ้าจะเฟี้ยวฟ้าวดีนะคันนี้ อ่าวิ่งได้สองร้อยกว่าครับก็โคตรโหดอยู่เหมือนกันนะ แต่ถ้าจะให้โหดกว่านี้นะต้องไปปรับสคริปต์เรื่องปืนนิดนึงนะเพราะว่า missile โหลดช้ามากนะครับแล้วก็ปืนยิงไม่ตรงเลยนะ <laughs> เนี่ยดูดูเป้าอยู่ขวากระสุนออกซ้าย อันนี้เป้าอยู่ซ้ายกระสุนออกขวา <laughs> ถ้าจะให้ตรงคือต้องยิงต้องยิง ต้องยิงด้านหน้านะครับผม ถ้าเอียงซ้ายไปขวาถ้าเอียงขวาออกซ้าย <laughs> เออประมาณนี้แหละนะฮะสำหรับรถคันนี้ เอามาวิ่งซิ่งก็ได้นะ เออเอาไปแบบวิ่งออฟโรดขึ้นเขาก็ได้นะครับ เบรกดีอยู่นะโอ้สี่ล้อล้อนี่แบบเดียวทั้งสี่ล้อเลยนะ โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง เอาไปวิ่งออฟโรดนะทุกคนถ้าจะมันดี ผมว่าคันนี้น่าจะเอาไปลง FiveM อะ แล้วก็เอาไปวิ่งหนีตำรวจ <laughs> วิ่งหนีตำรวจด้วยรถ ด้วยรถถึกทนนะฮะ เออเจอรถคันนี้เข้าไปตำรวจร้องจากแน่นอนนะบอกเลย <laughs> อ่าโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยแล้วกันนะครับที่สำคัญเลยฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย